สบายดีพี่น้อง ตอนนี้แม่มอนมาตลาดเซโนเด้อพี่น้องเด้อ ตลาดเช้าเซโนจะสิได้หยังได้มากิน มาเลาะตลาด นี่ก็บ่อนฝากรถ ไปพี่น้องเลาะนำกัน ไปตลาดนำกันเด้อ มาตลาดสวยแล้วก็หมดก็ได้บ้านนอกเขาเจ้านะ บ้านนอกเลิกหมดได้ทางนะ บ่มีหยัง ข้าวหลามแซ่บพี่น้อง ข้าวหลามแซ่บ อืม เลาะตลาดนำกัน ตลาดเซโนก็แบบนี้แหละพี่น้องตอนเช้า สวยๆสิบสองโมงก็ไปตลาดแลงต่อ <laughs> อืม บ่ใหญ่ปานใดดอกตลาดอันนี้ก็ธรรมดา นี่ก็อาหารทะเลเพิ่นขายก็มีแค่นี้ เซโนนะ นอกจากสวรรค์พู้น ตลาดใหญ่พู้น ตลาดสวรรค์ไซโอ้ย หลายของอยู่ของกิน ตลาดใหญ่
ฮะ
มันไปเข้าห้องน้ำกระท่าอยู่หั่นล่ะ
เงินชวนทุเรียนหลายๆนะเนาะ แซ่บ
โดนถ่ายให้เบิ่งเทื่อนึง ตลาดเซโน
เจ้าบ่อยู่มันก็ห้องอาเต้
บ่ได้ซอยหยังเด้อบ่ได้ซอยหยังเด้อแม่ค้า
โชคดี เฮงๆปีใหม่ได้จ้า
เด้อเฮงหมดทุกคนนั่นแหละ ปลาปลาลาบเนาะอันนี้
ผมว่าไม่ขายจังได
อื มซื้อปลามาลาบบ่เนาะ
ประมาณ
ขายในได้ล่ะ
โลหะสิเครื่องโลสหะ
เบิ่งเลือกให้แม่เบิ่งเอาครึ่งโล
อืมกล่องงามแจ่มเลย ตัวใหญ่ตัวใหญ่บ่จังหลับสบายบ่ตัวใหญ่เนาะ
<laughs> เออเอาตัวใหญ่
เอาปลาสูตรนี่ก็หลับได้
มาลาบ
เอาโลหนึ่งแล้วเป็นหยัง
บ่บ่ กินบ่เบิดบ่มีไผกินนำเด้อยู่กันนะ
พอดีสามตัวครึ่งโล
อืม ครึ่งโลสามสามตัวบ่เออเอาล่ะเอาสำนั้นแหละ สำนั้นกับปันได้อีกลาบหันบ่อืม เศร้าหาพัน สี่สิบห้าบาทเด้อพี่น้อง ปลาน้องวะล่ะเอาในน้องวะนี่
ปลาน้อง
เออ
ผักซีได้เอาบ่ผักซีเมื่อกี้
บ่ผักซีมีอยู่อืม
ฉันจะปลูกเองเนาะ
เออ เบิ่งคลิปอยู่บ่
เบิ่งหั่นแหละ
เออปลูกอยู่มีอยู่หอมป้อมหอมแป้มหอมบัวบ่ได้ซื้อแล้ว
ทั่วอันเฮือนจะเนาะเออเฮือนจะกวางอะไร
อืม อืม อืม
เป็นตะม่วนนะ
บ่ได้ปลูกอืม กินหยังผู้สาว กินเย็นแต่เช้าแท้ ใส่ขายได้ใส่
ไข่อ่อนบ่โลหะเทพไหน
โลหาสิบผู้
โดย
เบิ่งเด้อฮะ
มันกลุ่ม มันพองเนาะ
อ้าแต่คือมันใส่เอาหมดพวงว่าบ่เอาหมดพุ่นเอาเบิ่งคลัดครึ่งหนึ่งล่ะ
โดย
บ่อยากเอาหดหันหดโลเอาครึ่งหนึ่งหั่นแหละตัดครึ่งหนึ่งหั่นแหละ มันหลายไปได้ครึ่งหนึ่งอืม
เนาะ
อืมเออขามกันนี่แหละ มาปิ้ง
สามสิบ
สามสิบบ่เอออ่าโอเค ซื้อใส่หมูมาปิ้งพี่น้อง นั่นล่ะ ฝากไว้นี่ก่อน
โดยโดยได้
อืมไปเลาะก่อน
โดยกลับออกมาจากเอาก็ได้
อืมกลับออกมาจังเอา
โดยโดย
อืม ไปพี่น้องเลาะน้ำกัน
ล่างก่อน จะหน่อยพัวก็มีเงินซื้อ
อืม เลาะก่อนจะสิซื้อหยังบ่จักแนวซื้อ มีแต่ผู้อยากให้ซอย ไปซอยหยังเนาะพี่น้อง
ซื้อเด้อเจ๊ขอบคุณเด้อ
อืม แซ่บบ่น้ำ
แซ่บได้นะปะนินได้
หึ น้ำปลานิล
อืม
เห็ด เอาเห็ดไปได้อันนี้เห็ดเป็นอะไรนี่ขายไปได้เนี่ย
สุดหนึ่ง
ฮะ
เจ็ดพัน สุดหนึ่งทั้งน้ำทั้งตอน
สุดหนึ่งเจ็ดพันหน้ามันคือน้อยใช่ไหม
เออ อันนี้ฮะสุดสิบตัวนี้ฮะ
ฮะ
สุดสิบตัวนี้
เอาเบิ้ง
สิบเบิดเลย
เออเอาสิบพัน
อืมพักแซ่บ
อืม อ่า เห็ดสิบพันเออพอแล้วสุดเดียวนั่นแหละ
สุดเดียวบะ เดียวกินแล้ว
อืมตัวเดียวกิน อืม อืม ซื้อข้าวปุ้นมากินพี่น้อง ปุ่นน้ำปลานิ่น ไปเลาะพี่น้อง เลาะไปเรื่อยเรื่อย
จังของเราปลูกได้เดือนปลายกับลม ได้ได้นั่นน่ะ
เจ้าอยู่ได้เอาเด้อแม่เอ้ย
มีนี่ได้ลูกเฮาได้ ได้จะว่ามันมีบ่ เขาเขาอาเขาหย่ามิใช่ว่า
อ๋อมาทางนี้
ได้หยังน้อ
บ่ได้ซอยยังเด้อบ่ได้ซอยยังเด้อ เลาะก่อน หาเบิ่งมันต้นเมื่อปิ้งนี่นะบ่มีบ่มันต้น แม่ซื้อเลยเด้ ซื้อปลาเมื่อลาบ อืม สงสารพี่น้อง อืมเป็นขายของกินสุก บ่มีมันต้นเนาะ เออนี่ดิ ขายในไหนมันนี่
กองซิบแม่
มันพงหันบ่
แม่นมันต้นนั่นน่ะ
หูอยู่มันต้นมันเออมันเดบเออพงเออพงอยู่ดอกเออแดงไป
เออมันต้นแล้วก็มันสับปะหลังในนี่นะแม่
แดงแบบนี้นะผงอยู่ป้ากองซิบผลบ่เดียวกองหา
กองเท่าไรกับมันฮะ
กองซิบแม่
แซมมมกให้อ้าตัวนี้อืม อันนี้ทงได้ได้นี่ฮะ
ถุงละสิบ
ทงละสิบ
สอง เอาวะ
บ่รุดบ่เนี่ย
อันนับเบิ่งดูฮอดบ่สิบนี่เขาทอนให้กี่นี่ เงินเขาทอนให้ บ่ได้นับ
ปลายมันกระดุดกระดิดอันนี้บ่
สาม สี่ หก แปด
แปดสิบ เออ ได้แล้ว
พันแม่
เออเออ ได้มันเมื่อปิ้งแล้ว ปิ้งมันต้น งานพระธาตุยังไม่ได้ไปใกล้เลยวันนี้มื้อสุดท้ายเรื่องงานพระธาตุ เดี๋ยวบ๊ายบายจะออกไปงานธาตุวะเนี่ย ธาตุอิงหัง หน้าหนาวเขาได้ก็อยากกินผิงมัน ซื้อแล้ว นี่ก็ปลาลาบ
เราไม่ได้มาบ่ ฮะ เราไม่ได้มาบ่ อันนี้จดสองมุนนั่นของมัน เอาไปใส่โอซีอยู่ในวัดเลยคนอยู่ในก็ตัววัด กำลังที่ลงหล่น แบบมันหนอกไปเฉยๆเนาะ
ปลาคอใหญ่ <laughs> ขอบใจ ไปทางไหนนางอุ่นเพิ่นไปทางไหนนางอุ่น
เดี๋ยวเพื่อนแม่กินข้าว
เอาเอาเลยล่ะ โลด เพิ่นเมื่อเฮือนเพิ่น
เออก็จะมานำเนี่ย
เออ นี่แหละตลาดแม่หมอนพาเลาะพี่น้อง
นี่นะ
ไปเอาใส่ก่อนเด้อบัดนี้ลืม ไปหน่อยสิลืม มาบัดนี้สิเมื่อแล้ว อืม ขอบใจ อ่ะ <laughs> เอามาป้ามาให้แม่ เออเมื่อก่อนบัดนี้ ซื้อหยังอีกเด้ เนาะทางนั้นก็เอิ้นบัดนี้เบิ่งพยายามก่อน บ่ได้พยายามแต่หึงเลย อืม ซื้อหยังซอยให้กันซอยพี่สังเดียวนี่ค่ะ
ปลา
บ่ ซื้อปลาเมื่อลาบนี่ซื้อใส่หมูเมื่อปิ้ง
อืมได้หูมันเดียว
บ่บ่
ปลานิลน้ำอ่ะ
เฮ้ยเนาะปลานิลโลเท่าไหร่
หาสิบห้าเลย
โตโลมีบ่
โลปลายบ่มีเด้อตัวโล
พูน มีแต่โลปลาย
อันนี้โลปลายออกมา
มีแต่โตใหญ่ๆ
แม่น โลปลายเกือบสองโล
ว้าวมีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
อันนี้ โลปลายออกมา
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ซื้อเท่าแน่
เจ้ากันจะไปเห็ดอะไรกินเนาะตัวใหญ่ดิ
อ้าว เบิ่งจะที่กินให้
คือเขาหามึงด้วยตัวรุดหมู
โอ้ยเกียมึงเนี่ย
ฟ้ามันไปหอดสามโลบ่ตัวนั้นน่ะ
บ่ฮอด
หึ
บ่ฮอดด้วย อันนี้โลปลายเด้อมอน
เบิ่งหาติดเบิ่ง
แปดสิบพันก็ได้เลย
แปดสิบผุนบ่ตัวนั้นน่ะ
แม่น แปดสิบเลยคันฮอดสองโลมันก็แสนสิบ
เอาเอาเอาซอยซะ
อืม
บ่ได้มาเยี่ยมแต่หึงเลย
เออนะ เออลูกสาวเพิ่นก็เพจงามนะ
ซอยเพิ่นพี่น้อง
เก่งเก่งเอ้ย
เอา บ่มีเงินน้อยลูกบ่มีเงินน้อย โอ้ยเด็กขอทานพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม อืม
ไปประสัญญกรรมมา
อืม แปดสิบพัน
เป็นภาษานี่ฮะเขาติดจะเพิ่งมันหน่อยเอาไป
ปีนามาพี่อย่าปีนานี้ บ่ให้เงินนะคันปีนานี้
เออน่าไปแห้งงาม
คอยสิถามจะอยู่บ้านใดมาแต่ไสนี่ฮะ มาขอนี่
แห้งงาม
โอ้ยแล้วสันขบบ่ให้แล้วแบบนี้
งามน่ะ
เออคันบ่กล้าเบิ่งหน้าบ่ให้ถามบ่ให้สัมภาษณ์แล้วยาแล้ว อืม บ่ได้เงินเจ้าแห้ว
<laughs> ให้พี่นามากก็ไม่ยอมปิน
อ้าวคลิปนี้ก็แม่มอนก็ ลาเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อขอฝากกดแชร์กดไลค์ subscribe ให้ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเด้อจ้า โอเค bye